ถ้าคุณต้องการมันมากพอ คุณจะหาหนทางทุกอย่างเพื่อทำให้มันเป็นจริง ชีวิตที่คุณฝันถึงรออยู่ที่ปลายทางของความพยายาม อย่าปล่อยให้ความคิดลบๆ หรือว่าความกลัวมาสร้างกรอบจำกัดให้ชีวิตคุณ แต่จงขยายขอบเขตความฝัน และก็ลงมือทำเพื่อสร้างชีวิตที่คุณคู่ควร ความสำเร็จมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับโชคชะตา แต่มันมาจาก Mindset ที่พร้อมจะเติบโตและก็พัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง สวัสดีค่ะ ดิฉันเมย์บัณฑิตา พานจันทร์ คลิปนี้นะคะเราจะมาคุยกันเรื่องการสร้าง Mindset ที่จะพาคุณไปถึงชีวิตที่คุณฝันเอาไว้ และเมย์ก็เชื่อว่าทุกคนมีศักยภาพในการสร้างชีวิตที่ต้องการได้ คุณเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมบางคนถึงสามารถก้าวข้ามข้อจำกัดเดิมๆ และก็ทำให้ตัวเองกลายเป็นเศรษฐีได้ ในขณะที่บางคนใช้ชีวิตแบบวนเวียนกับปัญหาทางการเงินอยู่ตลอด สิ่งหนึ่งที่คนรวยมีและคนทั่วไปมักจะมองข้าม นั่นก็คือ Mindset หรือว่าทัศนคติทางความคิดที่เกี่ยวกับเงินและชีวิตนั่นเองนะคะ คนรวยเขามักจะมี Mindset ที่คิดใหญ่ คิดบวก แล้วก็มองหาโอกาสใหม่ๆอยู่เสมอเลยค่ะ พวกเขาไม่ได้มองแค่ในสิ่งที่มีอยู่ แต่จะมองหาและก็คิดถึงสิ่งที่เป็นไปได้ด้วย พวกเขาเชื่อว่าความสำเร็จและก็ความมั่งคั่ง เป็นสิ่งที่ทุกคนสร้างได้ ถ้าหากมีวิธีคิดที่ถูกต้อง แต่ในทางตรงกันข้ามนะคะ คนทั่วไปมักจะคิดเล็ก และก็คิดถึงแต่ข้อจำกัด และก็มองหาทางที่รู้สึกปลอดภัยและก็ไม่เสี่ยง นี่คือความแตกต่างที่ทำให้พวกเขาไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรนั่นเอง ลองนึกภาพนะคะว่าคุณอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น อยากจะมีอิสรภาพทางการเงิน อยากจะใช้ชีวิตในแบบที่คุณฝัน แต่ทุกครั้งที่คุณคิดถึงสิ่งเหล่านี้ค่ะ คุณกลับพูดกับตัวเองว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอก หรือว่าฉันทำไม่ได้หรอกคำพูดเหล่านี้ล่ะค่ะที่คุณบอกกับตัวเอง มันเป็นตัวขวางไม่ให้คุณเดินหน้าไปสู่ความสำเร็จ ทั้งๆที่มันอาจจะเป็นไปได้ถ้าหากว่าคุณลงมือทำ และคำสอนหนึ่งจากคนรวยที่เปลี่ยนชีวิตของใครหลายๆคนก็คือ จงเพิ่มรายได้ของคุณ ให้คุณสามารถใช้ชีวิตแบบที่คุณต้องการได้ ไม่ใช่ลดความต้องการของคุณให้เท่ากับรายได้ของคุณ ประโยคนี้ฟังดูเรียบง่ายใช่ไหมคะ แต่มันมีความหมายที่ลึกซึ้งมาก เมื่อเราได้ยินประโยคนี้ครั้งแรก มันเหมือนกับปลุกเราให้ตื่นขึ้นมา แล้วก็ถามกับตัวเองว่าทำไมเราต้องจำกัดความฝันของตัวเอง ทำไมเราไม่ทำให้ตัวเองมีศักยภาพพอที่จะทำให้ฝันนั้นเป็นจริง คำพูดนี้มันเหมือนกับจะบอกเราว่าความสำเร็จมันไม่ใช่แค่การควบคุมสิ่งที่มีอยู่แล้วก็ให้มันพอใช้ แต่มันคือการสร้างสิ่งใหม่ให้มีมากพอ มากพอที่จะทำให้เรามีชีวิตในแบบที่เราต้องการ ลองนึกดูนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณสามารถเพิ่มรายได้ของตัวเองได้ คุณจะไม่ต้องกังวลเรื่องการจำกัดการใช้จ่าย หรือกังวลว่าอะไรมันจะพอหรือว่าไม่พอ ทุกสิ่งที่คุณต้องการมันจะกลายเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ เมื่อคุณเริ่มต้นจากการเชื่อว่าคุณทำได้ หลายคนอาจจะมองว่าคำพูดแบบนี้ค่ะ มันเป็นเรื่องที่ฝันเฟื่อง และก็ไม่ได้สมเหตุสมผล แต่ถ้าหากว่าเรามองดีๆ คนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่ มักจะมีความฝันที่ดูเกินจริงในสายตาของคนทั่วไป พวกเขาไม่หยุดแค่ฝัน แต่ทำทุกวิถีทางเพื่อให้ความฝันนั้นเป็นจริง ลองถามตัวเองดูนะคะว่า คุณเป็นคนแบบไหนกันแน่ ทุกครั้งที่คุณฝันถึงชีวิตที่คุณอยากจะมี คุณพูดกับตัวเองว่ามันเป็นไปไม่ได้ แล้วก็พยายามที่จะเลิกคิดถึงมัน หรือว่าคุณรู้สึกตื่นเต้นคะ และก็เต็มไปด้วยพลัง หรือว่าคือความพยายามที่จะหาหนทางหาทางทำทุกอย่างเพื่อให้มันเป็นจริง คำถามเนี้ยค่ะ มันอาจจะดูธรรมดาใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่บอกได้ว่าคุณมี mindset แบบคนรวยหรือว่าคนทั่วไป การจะเปลี่ยนชีวิตให้เป็นในแบบที่เราต้องการนั้น มันจะต้องเริ่มจากการเปลี่ยนความคิดซะก่อน ทุกสิ่งมันเริ่มจาก mindset ถ้าคุณเชื่อว่าคุณทำได้ คุณก็จะมีพลังและก็จะมีวิธีที่จะทำให้มันเกิดขึ้น แต่ถ้าคุณเชื่อว่าเป็นไปไม่ได้ คุณจะไม่มีทางได้เห็นว่ามันจะเป็นไปได้ จำไว้นะคะว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือความเชื่อในตัวเอง หากคุณเชื่อว่าคุณสามารถทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้ คุณก็จะมีกำลังใจที่จะทำให้มันเกิดขึ้นได้จริง ทุกอย่างมันเริ่มต้นที่ตัวคุณเอง คุณเป็นคนกำหนดว่าชีวิตของคุณจะไปทางไหน คุณจะเชื่อในศักยภาพของตัวเองแค่ไหน คุณจะทำสิ่งใดเพื่อให้ได้ชีวิตที่คุณต้องการ ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับคุณคนเดียวเท่านั้นค่ะ เป็นคนกำหนด บางครั้งคนทั่วไปมักจะมองความเป็นจริงเพียงแค่ว่าอะไรที่เป็นอยู่และทำได้ตอนนี้ แต่คนรวยมักจะมองความเป็นไปได้ และก็มีแนวคิดที่ก้าวหน้าค่ะ พวกเขาเชื่อว่าความเป็นจริงเป็นสิ่งที่พวกเขาสร้างขึ้นมาได้ ไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาต้องยอมรับ เมื่อเราเปลี่ยน mindset และก็เห็นทุกอย่างในชีวิตเป็นไปได้ ชีวิตของเราก็จะมีทิศทางที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น การมี mindset แบบนี้นะคะ ไม่ใช่แค่การคิดบวกเพื่อทำให้ชีวิตดูสดใส แต่มันคือการมองเห็นศักยภาพของตัวเราเอง และก็โอกาสในทุกสถานการณ์ที่เข้ามาหา หากคุณมี mindset แบบคนรวย คุณก็จะไม่ปล่อยให้ความคิดลบๆ หรือว่าข้อจำกัดมาฉุดรั้งคุณไว้ แต่จะมองหาวิธีที่จะทำให้มันเป็นจริง ลองเปลี่ยน mindset ของคุณ คิดบวก คิดให้ใหญ่ และก็ลงมือทำ แล้วคุณจะพบว่าชีวิตนี้มีโอกาสอยู่เยอะแยะมากมายเลยค่ะ อยู่ที่คุณจะกล้าลงมือทำ และก็สร้างมันขึ้นมาจริงๆหรือเปล่า ทุกอย่างมันอยู่ในมือคุณ คุณเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมบางคนถึงประสบความสำเร็จทางด้านการเงิน ในขณะที่อีกหลายคนยังคงติดอยู่ในวังวนของความเครียดเรื่องเงิน ความแตกต่างที่ลึกซึ้งนี้มันอยู่ที่ mindset นั่นเอง mindset หรือว่าแนวคิดและมุมมองที่แต่ละคนมีต่อคนรวยไม่ได้มีแค่เงินที่มากกว่า แต่พวกเขามีแนวคิดที่ผลักดันให้พวกเขาก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง คนรวยจะมองเห็นโอกาส ในขณะที่คนทั่วไปมองเห็นแต่ปัญหาเมื่อมีเป้าหมายในชีวิต พวกเขาไม่กลัวที่จะท้าทายความคิดเดิมๆของตัวเอง พวกเขาไม่กลัวที่จะตั้งคำถามกับวิธีการคิดแบบเดิมๆ อย่างเช่น การคิดว่าเราจะทำได้แค่นี้ หรือว่าชีวิตเราคงจะเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ ไม่ใช่นะคะ คนรวยเขาจะถามกับตัวเองว่ามีทางไหนบ้างไหม ที่ฉันจะทำให้สิ่งที่ฉันต้องการเป็นจริงได้ และเมื่อพวกเขาพบหนทางนั้น พวกเขาก็จะลงมือทำทันที ส่วนในโลกของคนทั่วไป เวลานึกถึงความฝันหรือว่าเป้าหมายใหญ่ๆ พวกเขามักจะลังเลหรือว่าไม่มีความมั่นใจ จึงบอกกับตัวเองว่าอย่าคิดมาก เดี๋ยวผิดหวัง แต่คนรวยเขาเชื่อว่าการตั้งเป้าหมายใหญ่และลงมือทำ คือวิธีเดียวที่จะดึงศักยภาพในตัวเองออกมาให้เต็มที่ เป้าหมายมันไม่ใช่แค่สิ่งที่เป็นไปไม่ได้นะคะ แต่มันคือสิ่งที่เราต้องวางแผน และก็ทำงานอย่างจริงจังเพื่อไปให้ถึงนั่นเอง ลองนึกภาพดูนะคะว่าคุณต้องการที่จะมีบ้านหลังใหญ่ที่คุณฝันไว้ แต่เมื่อคุณคิดถึงค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายไป ก็อาจจะรู้สึกว่าโอ้เป็นไปไม่ได้หรอก แล้วคุณก็จะเลิกคิดถึงมันไปเลย นี่คือวิธีคิดแบบคนทั่วไปที่มองเห็นแต่ข้อจำกัดแต่ในขณะที่คนรวยจะมองหาวิธีในการสร้างรายได้เพิ่มขึ้นแทนนะคะ แทนที่จะยอมลดความฝันของตัวเอง พวกเขาตั้งใจในการวางแผนอย่างชัดเจน มองหาทุกโอกาสเพื่อที่จะไปให้ถึงเป้าหมาย โดยที่ไม่ปล่อยให้ความกลัวหรือว่าข้อจำกัดมาฉุดรั้งพวกเขาไว้นั่นเอง หนึ่งในคำสอนที่ทรงพลังของคนรวยก็คือ เพิ่มรายได้ของคุณให้มากพอที่จะใช้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการ แทนที่จะลดความต้องการให้พอกับรายได้ คำพูดนี้สะท้อนถึงความแตกต่างทางความคิดที่ลึกซึ้งมากคนทั่วไปมักจะลดความฝันของตัวเองให้สอดคล้องกับรายได้ที่มีอยู่ใช่ไหมคะ แต่คนรวยเขากลับมองในทางตรงกันข้าม พวกเขาเชื่อว่าถ้าหากว่ามีความตั้งใจจริง การเพิ่มรายได้เป็นเรื่องที่ทำได้ และมันก็จะนำมาซึ่งชีวิตที่พวกเขาต้องการนั่นเอง การลดความต้องการเพื่อให้พอกับรายได้ มันฟังดูเหมือนกับว่าจะเป็นทางเลือกที่ปลอดภัย แต่จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นกับดักที่ทำให้เราหมดกำลังใจที่จะก้าวไปข้างหน้า คนรวยเขาเข้าใจว่าชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุขและความสำเร็จก็มาจากการเพิ่มศักยภาพของตัวเองและก็รายได้ในแบบที่ตอบสนองความต้องการที่แท้จริงของพวกเขา ไม่ใช่การยอมลดความฝันให้เล็กลงเรื่อยๆ จนไม่เหลือแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิต สุดท้ายแล้วนะคะ Mindset ของคุณคือสิ่งที่สร้างความแตกต่างอย่างมหาศาล คนรวยเชื่อมั่นในตัวเองและก็ศักยภาพของพวกเขา พวกเขาเชื่อว่าพวกเขามีความสามารถที่จะสร้างความสำเร็จ และถ้าหากว่าเจอปัญหาหรือว่าอุปสรรค พวกเขาจะมองว่ามันเป็นแบบทดสอบที่ช่วยให้พวกเขาเติบโตมากยิ่งขึ้น แต่ในทางกลับกัน คนทั่วไปมักจะล้มเลิกหรือว่าท้อแท้ เมื่อต้องเจอหรือว่าต้องเผชิญกับความยากลำบาก นั่นก็เป็นเพราะว่าพวกเขาขาดความมั่นใจในตัวเอง แล้วถามว่าตัวคุณค่ะ คุณเชื่อในตัวเองมากแค่ไหน คุณกล้าที่จะเชื่อไหมคะว่าคุณก็สามารถทำทุกอย่างให้เป็นไปได้ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในจุดไหนของชีวิต หรือว่าจะมีทรัพยากรแค่ไหน สิ่งสำคัญที่สุดคือการเชื่อมั่นในตัวเอง ถ้าคุณเชื่อว่าคุณทำได้ คุณก็จะทำมันให้สำเร็จได้ ไม่มีอะไรที่จะมาขวางทางคุณได้นะคะ ถ้าหากว่าคุณมี mindset ที่มั่นคง และก็พร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้า บางครั้งความเชื่อของเรามันคือกรงที่เราสร้างขึ้นมาอย่างไม่รู้ตัว ถ้าเรามองตัวเองว่าไม่มีวันทำได้ เราก็จะไม่มีวันก้าวไปไหน แต่ถ้าหากว่าเรากล้าที่จะเชื่อว่าเราสามารถทำทุกอย่างได้ โลกใบนี้ก็จะเต็มไปด้วยโอกาสที่ไม่มีที่สิ้นสุด ลองเปลี่ยนมุมมอง ลองฝึกตัวเองให้คิดเหมือนคนรวย คิดว่าทุกสิ่งเป็นไปได้ แล้วคุณจะพบว่าชีวิตนั้นมีพลัง และก็มีเป้าหมายที่น่าตื่นเต้น ถ้าคุณพร้อมที่จะเปลี่ยน mindset ชีวิตของคุณก็จะเปลี่ยนไปในแบบที่คุณไม่เคยคาดคิดมาก่อน การมี mindset แบบคนรวยไม่ใช่แค่การคิดบวกอย่างเดียว แต่มันคือการลงมือทำ และก็การเผชิญหน้ากับทุกสถานการณ์ด้วยความเชื่อมั่นในตัวเอง เมื่อคุณกล้าเดินตามเส้นทางของคุณ คุณจะพบว่าชีวิตที่คุณฝันนั้น อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมอย่างที่คิด แล้วก็จำไว้ด้วยนะคะว่าทุกคนมีชีวิตที่ต้องการได้ เราแต่ละคนมีเส้นทางที่แตกต่างกัน แต่สิ่งที่ทำให้ชีวิตของเรามีความหมาย และก็ก้าวไปข้างหน้าก็คือ mindset เกี่ยวกับตัวเอง ไม่ใช่แค่ความสามารถหรือว่าทรัพยากรที่เรามีอยู่ แต่มันคือความมั่นใจในตัวเราว่าเราทำได้ลองจินตนาการดูนะคะว่าคุณกำลังปีนภูเขาลูกใหญ่ ความสูงและความชันมันทำให้ดูเหมือนกับว่าเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมคะ แต่ถ้าคุณเชื่อว่าคุณจะไปถึงยอดเขาได้ คุณก็จะเริ่มต้นปีนทีละก้าวทีละก้าวค่อยๆก้าวไป ไม่ว่าสิ่งกีดขวางข้างหน้าจะดูยากแค่ไหน แต่ถ้าคุณเชื่อมั่น คุณจะข้ามมันไปได้อย่างมั่นคง แต่ตรงกันข้ามนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคุณทำไม่ได้ แค่เจอก้อนหินก้อนเล็กๆขวางทาง มันก็อาจจะทำให้คุณหยุดเดิน และชีวิตที่คุณต้องการนั้นก็จะกลายเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ไปตลอด เพียงเพราะคุณเลือกที่จะเชื่อแบบนั้นเอง ชีวิตที่ยอดเยี่ยมไม่ได้ถูกกำหนดไว้เฉพาะคนที่รวยกว่า แต่เป็นของคนที่ต้องการมันมากพอ คนที่กล้าพอที่จะหยุดแค่คำว่ามันยากอะคนที่เชื่อมั่นและก็ลงมือทำอย่างจริงจัง คนที่มีความปรารถนาและก็ตั้งใจจนถึงที่สุด สิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะคือคนที่จะได้เห็นความฝันของตัวเองกลายเป็นจริง ดังนั้น ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนชีวิต อย่ารอให้โอกาสมาหาคุณ แต่ให้คุณสร้างมันขึ้นมา อย่าอ้างข้อจำกัดใดๆ หรือว่ารอโชคช่วย มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าคุณมีมากหรือว่ามีน้อยแค่ไหน แต่มันอยู่ที่ว่าคุณต้องการมันมากแค่ไหน เชื่อเถอะนะคะว่าวันหนึ่งคุณจะเป็นหนึ่งในคนที่ยืนอยู่บนยอดเขา มองลงมาแล้วก็เห็นว่าทุกความพยายามที่คุณทำมานั้นมันคุ้มค่ามาก เพราะความสำเร็จมันอยู่ในมือของคนที่ไม่เคยยอมแพ้จำไว้นะคะว่าทุกคนมีชีวิตที่ต้องการได้ แต่สำหรับบางคนเขาอาจเลือกที่จะหยุดความพยายามของตัวเอง และก็ยอมรับชีวิตในแบบที่มีอยู่ โดยที่ไม่คิดที่จะก้าวไปข้างหน้า พวกเขายอมแพ้ตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่ม เพราะเชื่อว่ามันเป็นไปไม่ได้ หรืออาจจะคิดว่าฉันคงไม่ได้โชคดีพอทั้งๆที่จริงๆแล้วนะคะ สิ่งเดียวที่กั้นระหว่างชีวิตที่เราต้องการ และชีวิตที่เรามีอยู่ก็คือ วิธีที่เราคิดเกี่ยวกับตัวเราเองถ้าหากว่าเรากล้าที่จะฝันให้ไกลและก็เชื่อว่ามันเป็นไปได้ เราก็จะเริ่มเห็นโอกาสที่ไม่เคยสังเกตมาก่อน คุณลองมองไปที่ยอดเขาแล้วคิดว่าฉันจะต้องไปให้ถึงที่นั่นให้ได้ แม้ว่ามันจะดูสูงชัน และก็อาจจะมีความท้าทายรออยู่ข้างหน้า แต่ถ้าเราเชื่อว่ามันเป็นไปได้ ก้าวเล็กๆที่เริ่มจากความเชื่อนี่แหละค่ะ จะกลายเป็นบันไดให้เราก้าวขึ้นไป คิดง่ายๆนะคะว่าคนที่ยืนอยู่บนยอดเขาสูงสุด ไม่ใช่คนที่มีแรงเยอะที่สุด หรือว่ามีทรัพยากรมากที่สุด แต่มันคือคนที่อดทนและก็เชื่อมั่นในตัวเองมากพอ คนเหล่านั้นจะรู้ดีว่าแม้จะมีลมแรง หรือว่าจะมีทางชันขวางกั้น แต่ถ้าไม่หยุดเดินพวกเขาก็จะไปถึงในที่สุด และเมื่อถึงจุดๆนั้น พวกเขาจะรู้ว่าความเหนื่อยและก็ความพยายามทั้งหมดนั้นมันคุ้มค่ามากแค่ไหน ในชีวิตจริงก็เช่นกันค่ะ ชีวิตที่ยอดเยี่ยมไม่ใช่สิ่งที่เป็นไปได้เฉพาะกับคนที่รวยกว่าเรา หรือว่ามีทรัพยากรที่มากกว่าเรา แต่มันเป็นของคนที่อยากได้มันมากพอ และก็เชื่อมั่นว่าตัวฉันเองทำได้ ไม่ว่าเขาจะมีเงินหรือว่าไม่มีเงินก็ตาม มีโอกาสหรือว่าไม่มีโอกาสก็ตาม แต่เขาจะยังคงสู้ จะไม่ยอมแพ้ และก็ลงมือทำอย่างไม่หยุดยั้งลองถามตัวเองดูนะคะว่าคุณต้องการชีวิตที่ดีกว่านี้แค่ไหน คุณต้องการมันมากพอที่จะอดทนฝ่าฟันทุกอุปสรรคไหม คุณเชื่อมั่นในตัวเองมากพอไหมว่าจะทำให้มันเป็นจริงได้ แล้วทุกครั้งที่คุณรู้สึกท้อแท้ หรือคิดว่ามันยากเกินไป ให้ลองถามกับตัวเองว่า ฉันเชื่อไหมว่ามันจะเป็นไปได้ และก็คำว่าฉันพร้อมจะสู้เพื่อมันมากแค่ไหน คำถามนี้มันอาจจะดูง่ายๆใช่ไหมคะ แต่ถ้าคุณตอบมันได้ด้วยความเชื่อมั่น ชีวิตที่คุณต้องการก็จะค่อยๆชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ความสำเร็จมันไม่ได้อยู่ที่การทำสำเร็จในครั้งแรกหรือว่าครั้งเดียว แต่มันอยู่ที่การที่คุณไม่ยอมแพ้ในทุกครั้งที่พบเจออุปสรรค ชีวิตของเราจะไปได้ไกลแค่ไหน ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเรามีทรัพยากรอะไรอยู่บ้าง แต่มันขึ้นอยู่กับว่าเรามี mindset แบบไหน เพราะ mindset ค่ะจะเป็นตัวชี้นำพฤติกรรมของเรา ถ้าคุณคิดว่าทุกสิ่งเป็นไปได้ คุณก็จะทำทุกอย่างเพื่อทำให้มันเกิดขึ้นจริง แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณทำไม่ได้ คุณก็จะไม่ลงมือทำอะไรเลย ชีวิตที่คุณต้องการรอคุณอยู่ แค่คุณกล้าที่จะเชื่อในมัน กล้าที่จะก้าวไปหามัน ไม่ใช่ปล่อยให้ความกลัว ความกังวล หรือว่าความคิดลบๆมาขวางทางคุณไว้ จงเริ่มจากการเชื่อว่าคุณทำได้ แล้วก็ปล่อยให้ความเชื่อมั่นนั้นนำพาคุณไป ไม่ว่าทางข้างหน้าจะยากแค่ไหน ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ถ้าเกิดว่าคุณเชื่อในตัวเอง และก็ไม่ยอมแพ้นะคะ สักวันหนึ่งคุณจะกลายเป็นคนที่คนอื่นมองดู และก็คิดว่าทำไมเขาถึงไปได้ไกลขนาดนั้น ทั้งหมดเพราะคุณกล้าที่จะเชื่อในสิ่งที่คุณสามารถทำได้ และก็กล้าที่จะสร้างชีวิตที่คุณต้องการด้วย mindset ที่มั่นคง อย่าปล่อยให้โอกาสหลุดลอยไป อย่าปล่อยให้ข้อจำกัดใดๆมาขวางกั้นความฝันของคุณ ชีวิตที่ยอดเยี่ยมอยู่ไม่ไกล แค่คุณกล้าที่จะก้าวออกไปคว้ามัน เชื่อเถอะนะคะว่าสิ่งที่ดีที่สุดกำลังรอคุณอยู่ข้างหน้า